สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง EKA BLACK นะครับ เช่นเคย ผมมีคดีมาเล่าให้ฟัง เมื่อตำรวจตามสืบคดีฆาตกรรม คนร้ายอาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่อง แต่พอสืบไปสืบมากลายเป็นว่าตำรวจสงสัยพวกเดียวกันเอง เหตุการณ์ในคลิปต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริง มีภาพและเสียงที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม มีเนื้อหาสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองสปริงฟิลด์ รัฐอิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา มหานครสปริงฟิลด์เป็นเมืองหลวงของรัฐอิลลินอยส์ มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 120,000 คน เมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยเสน่ห์และมนต์ขลังทางประวัติศาสตร์ ณ ช่วงเวลาหนึ่ง อับราฮัม ลินคอล์น อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐ เคยอาศัยอยู่ที่นี่ บริเวณทางตอนใต้ของเมืองจะติดกับทะเลสาบ ชื่อว่าเลคสปริงฟิลด์ แถวนั้นมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และยังเป็นแหล่งผลิตน้ำดื่มให้คนในเมืองอีกด้วย เป็นเมืองที่เจริญมาก มีศูนย์การค้าเกิดขึ้นหลายแห่ง แต่ถึงจะเป็นเมืองใหญ่ อาชีพของคนในท้องถิ่นคือเกษตรกรรม ส่วนมากจะเป็นการปลูกไร่ข้าวโพด ด้วยความที่ภูมิประเทศของเมืองมีขนาดใหญ่ และผู้คนอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะ กรมตำรวจเมืองสปริงฟิลด์ทำงานกันอย่างหนักเพื่อดูแลความปลอดภัย ถึงอย่างนั้นก็มีการแจ้งเหตุแจ้งความเกิดขึ้นทุกวัน แต่มันมีอยู่คดีหนึ่งที่กรมตำรวจเมืองสปริงฟิลด์จำได้ไม่เคยลืม ช่วงหน้าร้อนในเดือนสิงหาคม ปี 1999 วันนั้นเป็นวันที่ร้อนมาก ตำรวจได้รับแจ้งจากโทรศัพท์ว่ามีเด็กร้องไห้อยู่ในรถ ตามหาพ่อแม่แล้วแต่ก็ยังไม่เจอ หลังจากวางสาย ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงรีบไปที่นั่น ตอนที่ตำรวจไปถึงเด็กถูกนำตัวออกมาจากรถแล้ว จากการสอบถามผู้อยู่ในเหตุการณ์ได้ข้อมูลเบื้องต้นว่า รถยนต์คันดังกล่าวจอดทิ้งไว้ตั้งแต่เช้า เริ่มได้ยินเสียงเด็กร้องประมาณ 10 โมง ตอนแรกคิดว่าพ่อแม่ของเด็กไปซื้อของ แต่พอได้ยินเสียงร้องไห้เกือบ 10 นาที จึงเดินเข้าไปดู เด็กนั่งอยู่ในคาร์ซีทเบาะหลังของฝั่งคนขับ โดยมีกระจกแง้มลงมานิดนึงเพื่อให้มีอากาศหายใจเข้าไป ระหว่างที่รอตำรวจเด็กร้องไห้มากกว่าเดิม วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมาก รปภ.ในศูนย์การค้าจึงช่วยกันงัดกระจกลงพอที่จะนำเด็กออกมาได้ รถยนต์คันดังกล่าวเป็นรถจี๊ปสีขาวทรง SUV รถจอดอยู่ในลานจอดรถของศูนย์การค้า ซึ่งศูนย์การค้าแห่งนี้มีทั้งที่ช้อปปิ้ง โรงหนัง และสวนสนุก เปิดตลอด 24 ชั่วโมง จากการตรวจสอบรอบๆรถยนต์ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ มีแค่ตรงบริเวณบังโคลนด้านหลังรถยนต์มีคราบดินสีน้ำตาลติดอยู่ ตำรวจพยายามสอบถามคนแถวนั้นว่ามีใครพอที่จะรู้จักพ่อแม่ของเด็กไหม ซึ่งคำตอบที่ได้รับกลับมาก็คือไม่มีใครรู้จักเลย ในขณะเดียวกันตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนก็เข้ามาในพื้นที่พร้อมกับช่างกุญแจ หลังจากปลดล็อกประตูรถได้ ภายในรถพบกระเป๋าเงินตกอยู่ฝั่งคนขับ มีเงินอยู่ในนั้น 3,000 ดอลลาร์ รถคันนี้มี 7 ที่นั่ง มีเบาะ 3 แถว เบาะหลังสุดถูกพับลงจนสามารถนอนได้ บริเวณนั้นพบผ้าเปื้อนเลือดวางไว้อยู่ ข้างๆกันยังพบปลอกกระสุนปืนขนาด.38 ตกอยู่ 1 ปลอก บริเวณบังโคลนรถยนต์ตอนแรกที่คิดว่าเป็นคราบสี แต่พอตรวจสอบโดยละเอียดมันเป็นคราบเลือด ภายในรถไม่พบเอกสารเกี่ยวกับพ่อแม่ของเด็ก จากรอยเลือดที่พบ พ่อแม่ของเด็กไม่น่าจะไปช้อปปิ้งแน่นอน นักสืบตรวจสอบเลขทะเบียนรถ พวกเขาได้ข้อมูลว่า เจ้าของรถยนต์คันนี้ชื่อว่าแบรด เฮย์ อาศัยอยู่ในเมืองสปริงฟิลด์ จากที่อยู่ที่นักสืบได้รับมา บ้านของแบรดอยู่ห่างจากศูนย์การค้าแห่งนี้เพียง 3 กิโลเมตร หลังจากเคลียร์พื้นที่เสร็จ นักสืบนำเด็กไปอยู่กับเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็ก แล้วนำรถยนต์คันดังกล่าวกลับไปตรวจสอบโดยละเอียด จากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปบ้านของแบรด พวกเขาเคาะประตูอยู่นานก็ไม่มีใครตอบ จังหวะที่พวกเขาขับรถกลับ มีรถคันหนึ่งสวนมา พอมองกระจกหลังเห็นรถยนต์คันดังกล่าวจอดอยู่หน้าบ้านของแบรด แล้วก็มีผู้ชายเดินลงมาจากรถ นักสืบจึงวนรถกลับเพื่อไปพูดคุยกับเขา หลังจากที่คุยกัน นักสืบก็ได้รู้ว่าชายคนดังกล่าวก็คือแบรด เฮย์ เขาให้ข้อมูลว่าบ้านหลังนี้เขาอาศัยอยู่กับภรรยาชื่อว่าลอรี่ เฮย์ และลูกสาววัย 9 เดือน ชื่อว่าอเล็กซิส เฮย์ นักสืบจึงบอกเขาไปว่า เราพบรถยนต์ของคุณจอดอยู่ในลานจอดรถของศูนย์การค้า รถถูกล็อกไว้ แต่ภายในรถพบลูกสาวของคุณ ส่วนภรรยาของคุณ พวกเราเดินหารอบๆห้างแล้ว ยังไม่พบตัว ตอนนี้ลูกสาวของคุณอยู่ในที่ปลอดภัย ไม่ต้องเป็นห่วง แบรดตกใจมาก เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า 3 วันก่อน ผมไปดูงานที่รัฐเซาท์แคโรไลนา เพิ่งลงเครื่องมาเมื่อเช้า เพื่อนมารับที่สนามบิน แล้วชวนเล่นเบสบอล ผมก็เลยแวะเล่นกับเพื่อน ตัวเขาคุยกับลอรี่ครั้งล่าสุดคือเมื่อคืน ประมาณ 5 ทุ่ม เธอบอกว่านอนอยู่กับแม่ แม่มานอนเป็นเพื่อน ลอรี่รักลูกมาก เธอไม่มีทางทิ้งอเล็กซิสไว้ในรถแน่นอน การที่ภรรยาเขาหายตัวไปแบบนี้มันไม่ปกติแล้ว นักสืบได้โทรพูดคุยกับแม่ของลอรี่ เธอให้ข้อมูลว่า เมื่อเช้าเธอและลอรี่ตื่นประมาณตี 5 บ้านของเธออยู่ที่รัฐเคนตักกี้ ซึ่งวันนี้ตอนเย็นหมอนัดตรวจสุขภาพ ตอนแรกเธอจะไม่กลับ เธอจะรอให้แบดมาถึงบ้านก่อน เพราะเป็นห่วงลูกกับหลาน แต่ลอรี่บอกว่าหมอนัดยังไงก็ต้องไป ไม่ต้องเป็นห่วงเธอหรอก เดี๋ยวเที่ยงแบดก็กลับมาแล้ว ระหว่างที่อยู่ในรถ ลอรี่พูดว่า เมื่อคืนแบดโทรมา เขาทำรองเท้าทำงานขาด พอไปส่งแม่ที่ท่ารถเสร็จ เธอจะพาอเล็กซิสแวะที่ศูนย์การค้า เพื่อซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้แบด เธอเห็นลอรี่ครั้งสุดท้ายคือช่วง6 โมงเช้า ถึงลอรี่จะหายตัวไปยังไม่ครบ 24 ชั่วโมง แต่จากร่องรอยภายในรถบ่งบอกว่าเธออาจจะอยู่ในอันตราย ตำรวจและครอบครัวของเธอจึงช่วยกันปูพรมค้นหา พวกเขาไปตามจุดอับต่างๆของเมืองที่คิดว่าลอรี่จะอยู่ที่นั่น แต่ก็ไม่เจออะไรเลย พบแต่ความว่างเปล่า 27 ชั่วโมงหลังลอรี่หายตัวไป นักสืบได้รับแจ้งว่ามีตำรวจนายหนึ่งพบศพหญิงสาวอยู่ในไร่ข้าวโพด จากการตรวจสอบและยืนยันรูปร่างหน้าตา ศพนั้นคือลอรี่เฮ จากคดีที่ได้รับแจ้งว่าเด็กติดอยู่ในรถ ต่อมากลายเป็นคดีคนหาย และตอนนี้เข้าสู่คดีฆาตกรรมอย่างเป็นทางการ นี่คือจุดเริ่มต้น คดีสุดสะเทือนขวัญ ตำรวจตามจับฆาตกรเหมือนพวกเขาไล่จับเงาตัวเอง ท้ายที่สุดทุกคนต้องอึ้งกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ลอรี่เฮเกิดวันที่ 3 มีนาคม ปี 1974 เธอเกิดอยู่ที่รัฐอิลลินอยส์ แต่ครอบครัวย้ายไปอยู่ที่รัฐเคนตักกี้ เธอจึงเข้าเรียนอยู่ที่นั่น ครอบครัวของลอรี่ค่อนข้างมีฐานะ เธอมีน้องสาวหนึ่งคน ลอรี่เป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูด หลังจากเรียนจบ high school เธอเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเคนตักกี้ สาขาสังคมสงเคราะห์ ลอรี่เป็นผู้หญิงที่สวยมาก ตัวเล็ก ตาสีฟ้า ผมสีบลอนด์ทอง ซึ่งที่นั่นเองเธอได้พบรักกับชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าแบรดเฮย์ พอเรียนจบก็ทำงานอยู่ด้วยกัน และตกลงแต่งงานกันในปลายปี 1997 หลังจากแต่งงานทั้งคู่รวบรวมเงินเก็บทั้งหมดซื้อบ้านหลังใหม่ในเมืองสปริงฟิลด์ของรัฐอิลลินอยส์ พอมาอยู่บ้านหลังใหม่ได้ไม่นาน ลอรี่ก็ตั้งท้อง แบรดทำงานอย่างหนักเพื่อเก็บเงินเตรียมไว้สร้างความมั่นคงในครอบครัว 9 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก ทั้งคู่ได้ลูกสาว แบรดตั้งชื่อให้ว่าอเล็กซิส เป็นครอบครัวที่สุขสันต์ มีพยานรักตัวน้อยๆ เพิ่มเข้ามาในครอบครัวอีกหนึ่งคน วันเวลาผ่านไปทุกอย่างดำเนินไปแบบที่มันควรจะเป็น แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ตอนบ่ายในวันที่ 2 สิงหาคม ปี 1999 ลอรี่ถูกพบเป็นศพ ร่างของเธอถูกหมกไว้อยู่ในไร่ข้าวโพด ลอรี่เฮเสียชีวิตในวัย 25 ปี ลูกสาววัย 9 เดือนของเธอกำพร้าแม่ทันที กลับมาในจุดที่พบศพ บริเวณนี้เป็นไร่ข้าวโพด ยาวสุดลูกหูลูกตา จุดที่พบร่างของลอรี่ห่างจากถนนดินประมาณ 100 เมตร พบรอยลากเป็นทางยาว จากลักษณะรอยลาก รอยมันเป็นทางตรง ไม่มีดิ้นออกทางซ้ายหรือขวาเลย สันนิษฐานได้ว่าลอรี่ถูกสังหารจากที่อื่น แล้วนำศพมาอำพรางไว้ที่นี่ สภาพศพมีคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่ที่หลังศีรษะ ซึ่งในรถยนต์ตำรวจพบปลอกกระสุนทำให้เดาการเสียชีวิตของเธอได้ไม่ยาก นิ้วนางข้างซ้ายของเหยื่อยังสวมแหวนเพชรแต่งงานไว้อยู่ หลังจากเคลียร์พื้นที่และส่งศพไปห้องชันสูตรเสร็จ นักสืบเดินทางกลับไปที่ศูนย์การค้า ซึ่งจุดที่พบศพกับจุดที่พบรถห่างกัน 27 กิโลเมตร โชคดีมาก บริเวณที่รถของลอรี่จอดอยู่ มีกล้องวงจรปิด จากการตรวจสอบแถวนั้นมีกล้องถึง 12 ตัว แต่เหมือนโชคดีในความโชคร้าย กล้อง 12 ตัวนั้นใช้ได้เพียงแค่ 2 ตัว ซึ่งกล้อง 2 ตัวนั้นมองไม่เห็นจุดที่รถยนต์ของลอรี่จอดทิ้งไว้อยู่ ในขณะเดียวกัน นักสืบได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบรถยนต์ พวกเขาให้ข้อมูลว่าเบาะด้านหลังพอยกพรมออกมาพบรอยเลือดอยู่กองหนึ่ง จากปริมาณเลือดที่พบเป็นไปได้สูงที่อาจจะถูกสังหารภายในรถ ในกระเป๋าสตางค์ของเหยื่อนอกจากจะมีเงินแล้วยังมีเครื่องประดับอีก 3 ชิ้น จากข้อมูลนี้นักสืบมั่นใจได้อย่างหนึ่ง คดีนี้ไม่ใช่คดีโจรกรรม ฆาตกรไม่เอาของมีค่าอะไรไปเลย นักสืบแทบไม่มีหลักฐานหรือเบาะแสอะไรเลย กล้องวงจรปิดก็ใช้ไม่ได้ กรมตำรวจเมืองสปริงฟิลด์ตั้งโต๊ะแถลงข่าว พวกเขาหวังว่าเผื่อจะมีคนพบเห็นและให้เบาะแสเกี่ยวกับคดีนี้ 3 วันหลังลอรี่เสียชีวิตผลสูตรโดยละเอียดส่งให้นักสืบ ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือการโดนยิงที่ศีรษะเพียง1นัด พบร่องรอยการโดนล่วงละเมิดทางเพศ เวลาคาดการณ์ที่เธอเสียชีวิตคือช่วงเช้าของวันที่ 11 สิงหาคม ศพเริ่มแปรสภาพแล้วทำให้ระบุเวลาแน่ชัดไม่ได้ ผลนิติวิทยาศาสตร์ระบุว่าภายในรถมีร่องรอยการต่อสู้ แต่จากการตรวจสอบไม่พบรอยนิ้วมือแฝง ในเล็บมือของเหยื่อไม่พบเนื้อเยื่อของคนอื่น เลือดทั้งหมดภายในรถเป็นของเหยื่อ สภาพศพเริ่มขึ้นอืดแล้ว แต่ยังโชคดีที่สามารถเก็บตัวอย่าง DNA จากน้ำอสุจิในร่างกายของเหยื่อได้ ซึ่งถ้าพบศพช้ากว่านี้ 4-5 ชั่วโมง หลักฐานชิ้นนี้อาจจะหายไปเลย หลังจากที่ข่าวถูกเผยแพร่ออกไป นักสืบได้เบาะแสมาจำนวนมาก มีอยู่คนหนึ่งให้ข้อมูลที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าตัวเขาเป็นช่างซ่อมรถ เปิดอู่อยู่ตรงข้ามศูนย์การค้า ประมาณ 8 โมงเช้าในวันที่เกิดเหตุ เห็นมีคนขับรถมาจอด แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมาจากรถ เขามองเห็นไม่ชัด เพราะอยู่ค่อนข้างไกล แต่รู้ว่าชายคนนั้นสวมหมวกเบสบอล เบาะแสนี้มันสำคัญต่อรูปคดีมาก นักสืบนึกย้อนกลับไปในวันที่คุยกับแบรดที่หน้าบ้านของเขา วันนั้นแบรดสวมชุดเบสบอลและใส่หมวกเบสบอลตอนคุยกับนักสืบ พวกเขาอยากรู้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ นักสืบไปสอบถามเพื่อนบ้าน รวมไปถึงเพื่อนๆของลอรี่ ได้ข้อมูลว่าชีวิตหลังแต่งงานค่อนข้างราบรื่น จนมีอเล็กซิส ความสัมพันธ์เริ่มระหองระแหง ด้วยความที่สายงานของแบดเดินทางบ่อย ทิ้งให้ลอรี่กับอเล็กซิสต้องอยู่ตามลำพัง แต่ก็ยังดีที่แม่ของลอรี่เดินทางไปนอนด้วยบ่อยๆ นักสืบทำการเช็คประวัติของแบดได้ข้อมูลว่าแบดเฮอายุ 26 ปี ประวัติใสสะอาดไม่เคยกระทำความผิด นักสืบยังได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าประกันชีวิตของลอรี่มีมูลค่า 10,000 ดอลลาร์ ประมาณ 3 ล้านบาท ถ้าหากเธอเสียชีวิต คนที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือแบดเฮสามีของเธอ คำให้การของแบดในตอนแรก เขาบอกว่าไปทำงานมา 4 วัน พอลงเครื่องมาก็ไปเล่นเบสบอลกับเพื่อน มันน่าแปลก ทำไมเขาไม่กลับบ้านไปหาลูกหาเมียก่อน ทั้งๆที่สนามเบสบอลห่างจากบ้านเพียง 2 กิโลเมตร นักสืบโทรเรียกแบดให้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม เขาบอกว่าตัวเขาเดินทางไปทำงานที่รัฐเซาท์แคโรไลนาวันที่ 28 กรกฎาคม กลับมาที่เมืองสปริงฟิลด์ประมาณ 8 โมงเช้าของวันที่ 1 สิงหาคม คืนที่เราโทรคุยกันครั้งสุดท้าย ลอรี่บอกว่าช่วงเช้าเธอจะไปส่งแม่ขึ้นรถ แล้วอาจจะแวะช้อปปิ้งด้วย น่าจะกลับถึงบ้านบ่ายๆ หลังจากที่ลงเครื่อง เขาก็เลยแวะไปบ้านเพื่อน ชวนกันไปเล่นเบสบอล พอเล่นเสร็จเขาก็ขับรถกลับบ้าน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เราทั้งคู่รักกันดี ตั้งแต่มีลูกเขาให้ลอรี่หยุดทำงานเพื่อมาเลี้ยงลูกโดยเฉพาะ ตัวเขาก็เลยทำงานหนักกว่าเดิม ด้วยสายงานของเขาต้องเดินทางบ่อย เรื่องพวกนี้เราคุยกันในครอบครัวแล้ว สุดท้ายไม่ว่าคนอื่นจะพูดยังไง ก็ไม่มีใครเข้าใจตัวเราเท่ากับครอบครัวของเราหรอก นักสืบโทรเช็คกับสายการบิน รวมไปถึงสอบถามเพื่อนๆ ที่ไปเล่นเบสบอลในวันนั้น ทั้งหมดยืนยันที่อยู่ให้เขาได้ นักสืบจึงขอตัวอย่าง DNA จากแบดเพื่อไปเทียบตัวอย่าง DNA ที่พบในร่างกายของลอรี่ แบดบอกว่าเขาไม่อยู่ 3 วัน ถ้าเขาบริสุทธิ์จริง DNA จากน้ำอสุจินั้นต้องไม่ตรงกับ DNA ของแบด 7 วันหลังลอรี่เสียชีวิต ระหว่างที่รอผลตรวจ DNA ของแบด นักสืบค้นไปเจอคดีหนึ่งที่น่าสนใจมาก เรื่องเกิดเมื่อ 11 ปีที่แล้ว มีพนักงานสาวในศูนย์การค้าวัย 19 ปี ชื่อว่าเมลิซ่ายัง หายตัวไปจากลานจอดรถ 4 วันถัดมาพบศพของเมลิซ่าถูกทิ้งมาอยู่ในไร่ข้าวโพด สภาพศพเปลือยกาย คดีนี้ใช้เวลาตามจับฆาตกรถึง 7 ปี จากการตรวจสอบ ศูนย์การค้าที่เมลิซ่าหายตัวไป เป็นห้างเดียวกันที่พบรถยนต์ของลอรี่ และที่สำคัญจุดพบศพของลาลิซ่าห่างจากจุดพบศพของลอรี่เพียง 1 กิโลเมตร นักสืบนำข้อมูลเหล่านี้ไปตรวจสอบกับกรมราชทัณฑ์ผลปรากฏว่า คดีของลาลิซ่าตำรวจจับคนร้ายได้ 2 คน ซึ่ง 2 คนนั้นก็ยังอยู่ในเรือนจำ คดีทั้ง2คดีนี้คนร้ายน่าจะเป็นคนละคน ช่วงบ่ายในวันเดียวกัน ผลตรวจ DNA จากห้องแลบส่งให้นักสืบ DNA ของแบดไม่ตรงกับ DNA จากน้ำอสุจิที่พบในร่างกายของลอรี่ จากการตรวจสอบซ้ำถึง 5 รอบ DNA นี้ไม่ตรงกับใครเลยในฐานข้อมูลอาชญากร ห้องแลบยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกว่า DNA ของคนร้ายในคดีของลอรี่ มันไปตรงกับ DNA คนร้ายคดีล่วงละเมิดเซลล์ขายบ้านในเมืองสปริงฟิลด์ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว ซึ่งคดีดังกล่าวตำรวจยังตามจับตัวคนร้ายไม่ได้ ผลตรวจจากห้องแลบทำให้แบดกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาสามารถไปรับอเล็กซิสลูกสาวของเขากลับมาเลี้ยงดูได้ นักสืบเดินทางไปหาเซลล์ขายบ้านเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เธอชื่อโซฟีให้ข้อมูลว่า ในวันที่เกิดเรื่องมีผู้ชายคนหนึ่งโทรเข้ามาเพื่อขอดูบ้าน พอเข้าไปในบ้าน ชายคนนั้นใช้ปืนจี้เธอ โดยที่เขาบอกว่ายกมือสองข้างกุมเอาไว้ที่หัว คนร้ายใช้มือขวาจับปืน และใช้มือซ้ายค้นตัวเธอนำมือถือและสเปรย์พริกไทยโยนทิ้ง จากนั้นบังคับให้เธอถอดเสื้อผ้า หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป จังหวะที่คนร้ายกำลังใส่เสื้อผ้า เธอวิ่งเข้าไปในห้องน้ำล็อกประตู แล้วตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแบบสุดเสียง ผ่านไป 2-3 นาที มีคนมาเรียกหน้าบ้านเต็มไปหมด เธอออกจากห้องน้ำก็ไม่พบใครแล้ว เธอรู้แค่ว่าชายคนนั้นชื่อว่าจอห์นเมาส์ นอกจากคดีของโซฟีแล้วยังมีคดีของเซลล์ขายบ้านอีกคนหนึ่ง เธอชื่อว่าอลิส อลิสให้ข้อมูลว่าวันที่เกิดเรื่องคือวันที่ 29 กรกฎาคม มีผู้ชายคนหนึ่งใช้ชื่อว่าโทนี่เมาส์เขาโทรมาฝากข้อความเสียงเพื่อขอนัดดูบ้านในช่วงเย็น พอเข้าไปในตัวบ้าน ชายคนดังกล่าวใช้ปืนจี้เธอให้ยกมือขึ้นแล้วกุมไว้ที่หัว จากนั้นก็ค้นตัวเธอ จังหวะที่เธอโดนปืนจี้บังคับให้ถอดเสื้อผ้า แฟนของเธอมาตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน คนร้ายตกใจก็เลยวิ่งหนีออกไปทางหลังบ้าน โชคดีมากที่วันนั้นเธอนัดให้แฟนมารับไปทานดินเนอร์ โซฟีกับอลิสได้บอกรูปร่างหน้าตาคนร้ายได้เหมือนกันก็คือ เป็นชายชาวอเมริกันสูงประมาณ 170 เซนติเมตร ผิวขาว มีเคราแพะ สวมหมวกเบสบอล นักสืบทำการวิเคราะห์การลงมือของคนร้ายทั้งสองคดี ชื่อทั้งสองชื่อน่าจะเป็นชื่อปลอม แต่การกระทำของเขามันแปลกมาก คนร้ายใช้ปืนจี้เหยื่อ บังคับให้ทำตาม แล้วก็ค้นตัวของเหยื่อ ซึ่งลักษณะการทำแบบนี้มันเหมือนกับตำรวจตอนจับคนร้าย ถ้าคนร้ายเป็นคนธรรมดา มีแค่ปืนเหยื่อก็กลัวแล้ว ไม่จำเป็นต้องค้นตัวเลย กลายเป็นว่าโมเมนตัมของคดีนี้ทั้งหมดย้อนกลับไปตอนที่พบศพ คนแรกที่เจอลอรี่เป็นตำรวจยศนายร้อย ชื่อว่าโรเบิร์ต ศพถูกพบอยู่ในไร่ข้าวโพด อยู่ห่างจากถนนทางดินเข้าไปถึง 100 เมตร ซึ่งถนนเส้นนั้นค่อนข้างขรุขระ มีแต่รถของชาวไร่ชาวนาที่ขับผ่านบริเวณนั้น ทำไมโรเบิร์ตถึงเลือกไปทางนั้น หรือว่าเขารู้อยู่แล้วว่าศพอยู่ที่นั่น 10 วันหลังลอรี่เสียชีวิต กรมตำรวจเมืองสปริงฟิลด์ส่งรูปสเก็ตคนร้ายตามคำบอกเล่าของเซลล์สาวให้กับนักข่าว รูปนี้ยังถูกส่งต่อไปอีกหลายรัฐ โดยที่มีรางวัลนำจับสำหรับใครที่ให้เบาะแสหรือข้อมูลที่มีประโยชน์มากถึง 10,000 ดอลลาร์ คดีฆาตกรรมลอรี่ในตอนนี้อยู่ในจุดที่ตำรวจสงสัยตำรวจด้วยกันเอง นักสืบได้พูดคุยกับโรเบิร์ต เขาให้ข้อมูลว่าแถวนั้นมันเป็นพื้นที่ที่เขาดูแล ศพของลอรี่ไม่ใช่ศพแรกที่เขาเจอ แถวนั้นเป็นไร่ข้าวโพดและค่อนข้างเปลี่ยว มีหลายเคสที่ถูกสังหารแล้วนำศพไปอำพรางไว้บริเวณนั้น โรเบิร์ตมีพยานยืนยันที่อยู่ช่วงเวลาที่คาดว่าลอรี่ถูกสังหาร เขาลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในคดีโจรกรรม เขามีที่อยู่ยืนยันชัดเจน นักสืบจึงตัดโรเบิร์ตออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัย หลังจากที่รูปสเก็ตของคนร้ายถูกเผยแพร่ออกไป กรมตำรวจเมืองสปริงฟิลด์วันๆเอาแต่รับโทรศัพท์ บางสายก็มีประโยชน์ บางสายก็เป็นข้อมูลเท็จ แจ้งข้อมูลมั่วๆ เพื่ออยากได้เงินรางวัล ข้อมูลที่มีประโยชน์ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่ตำรวจรู้อยู่แล้ว เมื่อไม่มีหลักฐานหรือเบาะแสเพิ่มเติม คดีเริ่มเข้าสู่ความเงียบ 4 เดือนหลังลอรี่เสียชีวิต มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาหานักสืบ เธอบอกว่ามีข้อมูลในคดีของลอรี่ บ้านของผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่เมืองเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรี ห่างจากเมืองสปริงฟิลด์ 160 กิโลเมตร นักสืบจึงเดินทางไปที่นั่น หลังจากพูดคุยกันก็ได้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าฟาวเวอร์ เธอทำงานเป็นผู้จัดการหัวหน้ารักษาความปลอดภัยของบริษัทเอกชน ฟาวเวอร์เคยเป็นตำรวจมาก่อน เธอให้ข้อมูลว่ารูปภาพสเก็ตคนร้ายในคดีของลอรี่หน้าตาคล้ายกับลูกน้องของเธอคนหนึ่ง เมื่อ 3 เดือนก่อน เธอส่งลูกน้องคนดังกล่าวไปเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งในเมืองสปริงฟิลด์ หลังจากที่เธอตรวจดูข้อมูลในแฟ้ม ปรากฏว่ามันเป็นศูนย์การค้าเดียวกันที่พบรถยนต์ของลอรี่ เธอจึงถือวิสาสะใช้วิชาเก่า โดยที่นำรูปภาพของพนักงานคนนี้ไปให้โซฟีดู พอเซลล์สาวคนนั้นเห็นรูปภาพ เธอตกใจมาก แล้วก็บอกว่าใช่เลย คนนี้แหละที่ขืนใจเธอ พนักงานชายคนดังกล่าวชื่อว่าเดลแลช ทำงานดีไม่เคยทำผิดกฎของบริษัท ข้อมูลที่ได้รับมาจากฟาวเวอร์มันสำคัญต่อรูปคดีมาก หลังจากเงียบหายไปหลายเดือน นักสืบได้เบาะแสที่สำคัญ พวกเขาเดินทางไปหาอลิส นำรูปภาพของเดลให้อลิสดู เธอยืนยันว่าชายคนนี้แหละที่นัดดูบ้านและพยายามที่จะข่มขืนเธอ นักสืบจึงได้คลิปเสียงของชายผู้ต้องสงสัย เป็นเสียงตอนที่เขาฝากข้อความเสียงขอนัดดูบ้านกับอลิส นักสืบกลับมาที่สำนักงานค้นประวัติของเดล ได้ความว่าเดลแลสอายุ 39 ปี ประวัติค่อนข้างดี เขามีคดีติดตัวแค่คดีเดียว คือทะเลาะวิวาทกับน้องชาย นักสืบยังได้พูดคุยกับภรรยาเก่าของเดล เธอให้ข้อมูลว่าเดลเป็นผู้ชายโรคจิต เขามีรสนิยมทางเพศที่แปลกๆ บางครั้งก็ใส่กุญแจมือ บางทีก็มัดมือมัดแขน เธอทนไม่ไหวจึงขอเลิกกับเขา หลังจากพูดคุยเสร็จ นักสืบเดินทางไปบ้านของน้องชายเดล เขาชื่อว่าโจเซฟ โจเซฟให้ข้อมูลว่า ตัวเขาอายุน้อยกว่าเดล 5 ปี ส่วนคดีทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้น ตอนนั้นเขาอายุ 20 ปี เดลอายุ 25 ปี เดลกล่าวหาว่าเขาขโมยของในบ้าน ซึ่งเขาไม่ได้ทำ เรื่องนั้นทำให้เราตัดพี่ตัดน้องกัน นักสืบนำคลิปเสียง เป็นคลิปเสียงที่ได้รับมาจากอลิสให้โจเซฟฟัง โจเซฟยืนยันว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของเดล เขาและพี่ชายเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันมา 20 ปี เขาจำเสียงไม่ผิดแน่นอน พยานและหลักฐานทุกอย่างที่มีในตอนนี้ มันชี้ไปที่เดลแลส คดีของเซลล์ขายบ้าน คนร้ายใช้ปืนจี้แล้วก็ค้นตัว ซึ่งมันไปตรงกับสายงานของเดล เขาทำงานเกี่ยวกับการตรวจค้นอยู่แล้ว ทุกอย่างมันลงล็อกไปหมด แต่หลักฐานที่มีในตอนนี้เป็นเพียงแค่คำพูด ไม่มีหลักฐานที่มัดตัวเขาเลย นักสืบเดินทางหาเดลที่บ้าน บ้านของเขาห่างจากจุดพบศพของลอรี่ 3 กิโลเมตร นักสืบบอกว่าพวกเรามาจากคดีของอลิส มีคนกล่าวหาว่าคุณพยายามจะขืนใจเธอ ไปให้ข้อมูลกับพวกเราที่โรงพักได้ไหม ใช้เวลาไม่นาน เดลยอมไปแต่โดยดี เดลให้ข้อมูลว่าเขายอมรับว่าเป็นตัวเขาเอง แต่เขาไม่ได้ทำอะไรเธอ อลิสเป็นคนเสนอเพื่อแลกกับการซื้อบ้าน เธออยากได้ยอดขายเพื่อจะรับส่วนต่างค่านายหน้า ระหว่างที่คุยกัน นักสืบก็นำน้ำนำขนมมาให้เขากิน เดลเป็นคนตลก พูดจาหวานล้อมเก่ง พอคุยกันได้สักพัก นักสืบนำรูปภาพของโซฟีมาวาง แล้วก็ต่อด้วยรูปภาพของลอรี่ พวกเขาบอกว่าคุณล่วงละเมิดโซฟีแล้วสังหารลอรี่ทำไม คุณจะไม่ยอมรับก็ได้ แต่หลอดน้ำที่คุณดื่มเข้าไป มี DNA ของคุณติดอยู่ ถ้าเรานำไปตรวจสอบในห้องแลบแล้วผลมันตรงกัน เกมนี้ก็คือจบ เดลหน้าถอดสีอย่างเห็นได้ชัด สุดท้ายเขายอมรับสารภาพว่าสองคดีนั้นเขาเป็นคนทำเอง นักสืบให้เดลเขียนคำรับสารภาพเป็นลายลักษณ์อักษร เช้าวันถัดมาผลตรวจ DNA จากห้องแลบยืนยันว่า DNA จากน้ำอสุจิในร่างกายของลอรี่มันตรงกันกับ DNA ของเดลแลส กรมตำรวจเมืองสปริงฟิลด์ตั้งข้อหาเดลแลส2กระทง 1. ข่มขืนกระทำชำเราโซฟี และ 2. ข้อหาฆาตกรรมลอรี่เฮ นักสืบรวบรวมหลักฐานทั้งหมดส่งให้อัยการเขตเพื่อดำเนินคดีขั้นต่อไป 6 เดือนหลังลอรี่เสียชีวิตศาลนัดพิจารณาคดีฆาตกรรมลอรี่เฮโดยมีผู้ต้องหา1รายคือเดลแลสอายุ 40 ปี เดลยอมรับสารภาพในชั้นศาลเขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดลเล่าว่าเหยื่อทุกคนที่เขาลงมือเขาเฝ้าสังเกตพฤติกรรมอยู่หลายวันโดยที่จะเลือกเหยื่ออยู่คนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวซึ่งตัวลอรี่มาใช้บริการศูนย์การค้าแห่งนี้บ่อยตัวเขาเป็นรปภ.อยู่ที่นั่นทุกครั้งที่เธอมาเธอจะมาคนเดียวช่วงเช้าในวันที่เกิดเหตุเขาขับรถไปทำงานปกติบังเอิญเห็นลอรี่อยู่ที่ลานจอดรถพอดีแถวนั้นช่วงเช้าๆจะไม่มีคนและเขาก็รู้ว่ากล้องวงจรปิดมันเสียเขาใช้ปืนบังคับให้เธอขึ้นรถจี๊ปของเธอแล้วพาขับไปในไร่ข้าวโพดจากนั้นก็ล่วงละเมิดที่เบาะหลังลอรี่เห็นหน้าเขาชัดเจนเขากลัวว่าเธอจะไปแจ้งความจึงตัดไฟตั้งแต่ต้นลมหลังจากนั้นก็ขับรถไปจอดที่เดิมแล้วก็เข้าไปทำงานต่อ คณะลูกขุนประชุมกันเพียง10 นาทีพวกเขาออกมาพร้อมคำตัดสินศาลตัดสินให้จำเลยผิดจริงในข้อหาข่มขืนผู้อื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตนเองพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตซ่อนเร้นอำพรางศพและฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนรับโทษสูงสุดคือประหารชีวิตคดีนี้จึงจบลง หลังจากคดีจบเดลอยู่ในเรือนจำเพียง1 ปีผู้ว่าการของรัฐอิลลินอยส์ในยุคนั้นประกาศยกเลิกโทษประหารชีวิตในรัฐทำให้เดลแลสเหลือเพียงแค่โทษจำคุกตลอดชีวิตแต่เขาก็โดนติดทัณฑ์บนห้ามลดโทษทุกกรณี ตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนที่ทำคดีนี้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าคดีนี้จบลงได้เพราะตัวอย่าง DNA ต้องขอบคุณโรเบิร์ตที่พบศพได้ทันเวลาพอดี เดลเป็นผู้ชายที่อำมหิตมากในวันที่ทุกคนพยายามช่วยอเล็กซิสออกมาจากรถคนที่นำเหล็กมางัดกระจกและอุ้มอเล็กซิสออกมาคนแรกก็คือเดล ในคดีนี้ลอรี่ว่าน่าสงสารแล้วแต่คนที่น่าสงสารมากกว่าก็คืออเล็กซิสในวันนั้นเธออยู่ทุกช่วงเวลาทุกเหตุการณ์แต่ด้วยความเป็นเด็กเธอไม่สามารถช่วยอะไรลอรี่แม่อันเป็นที่รักของเธอได้เลย แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลผมหามาจากเว็บข่าวต่างประเทศ ถ้าผมเล่าข้ามตรงไหน หรือออกเสียงผิดไป ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดอยากสนับสนุนผมทาง YouTube มีฟีเจอร์ใหม่ ชื่อว่า Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่อยู่ใต้คลิป สามารถเลือกจำนวนเงินแล้วส่งมาได้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนมาด้วยนะครับ หากชอบคลิปผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ